ยอดติดตาม IG LISA BLACKPINK เกือบ 100,000 ต่อวัน ลิซ่ามีกิจกรรมอะไรพิเศษหรือเปล่า กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะ เข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ พอดีเพิ่งตามน้องได้ไม่นาน จึงอยากถามว่าน้องมีกิจกรรมอะไรพิเศษหรือเปล่า เพราะเห็นยอดฟอล IG รายวันขึ้นมาเยอะ เมื่อวานยอดติดตาม 100,000 กว่าๆอยากถามบิงที่ตามน้องมาก่อนว่าช่วงนี้น้องมีกิจกรรมหรือรายการอะไรหรือเปล่า ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผม ความเห็นที่1นะฮะได้ตอบกลับว่า เป็นเรื่องปกติครับ ช่วงนี้ยอดเสถียรมาก ขึ้นเกือบ 100,000 ทุกวัน คงเพราะอิทธิพลในด้านต่างๆของน้องกำลังขยายไปเรื่อยๆครับ ความเห็นที่2นะครับผม ช่วงนี้ไม่มีงานใหม่ๆด้วยนะ มีแค่ mentor ชินนีกับขึ้นปก Vogue Japan เริ่มพุ่งกว่าเดิมมาตั้งแต่ช่วงวันเกิด จากที่เคยแกะคนตามใหม่ๆ ช่วงวันเกิดมีคนตามใหม่เป็นดาราดังบาซิน ระดับ followers 38 ล้าน เพิ่งมาตามลิซ่า ตอนนั้นกดโปรไฟล์ดูรูปแต่ไม่ได้แคปเลยจำชื่อไม่ได้ followers จากบาซิน ก็เลยน่าจะตามเขามา follow ลิซ่าด้วยเยอะเช่นกัน ความเห็นที่ 3 นะครับผม หลายๆอย่างรวมกันไม่ว่าจะเป็นมีคนดังมาฟอคนก็เลยฟอตาม กระแสจากข่าวลือโซโล่การขึ้นปก Vogue อันนี้ปังงานดีจริงๆ แถมมาตีกันเรื่องแบรนด์นิดๆหน่อยๆ ด้านแบรนด์อย่าง Celine MAC ก็ active ดี ตอนแรกว่าจะให้น้ำหนักไปที่ขึ้นปก Vogue มากสุด แต่มานึกดูอีกที ยอดฟอลมันก็เพิ่มขนาดนี้ ตั้งแต่ก่อนเห็นข่าวขึ้นปกซะอีก ก็เลยสรุปหลายๆอย่างรวมกัน ความเห็นต่อไปนะครับผม ขึ้นไม่เกรงใจน้องแอนเลย ขนาดนัดกันไปทำให้ IG น้องมีปัญหา ยังหยุดเธอไม่ได้ ตบมือครับ <laughs> ไม่ทราบว่าเคยดูการแข่งขันวิ่งผลัดไหมครับ ไม้ผลัดไปอยู่ที่ใคร ความสนใจก็จะไปอยู่ที่คนนั้น ก่อนหน้านี้ไม้ผลัดอยู่ที่น้องแชง และตอนนี้ไม้ผลัดอยู่ในมือลิซ่าครับ Amazing Solo ก็กำลังจะมาด้วย ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม งงนะไปไวรัลที่ไหนปะเนี่ย ขนาดยังไม่มีโซโล่ยอดขึ้นเป็นแสน ถ้ากิจกรรมแบรนด์โปรโมทล่าสุด Mac Studio Fix ความเห็นต่อไปนะครับผม นอกจากกระแสต่างๆหลังวันเกิด IG น้องเพิ่งกลับมาปกติด้วย ก่อนหน้านั้น IG น้องวันไหนที่ลงรูปยอดฟอร์จากที่หลายๆอยู่ก็จะค้างไปเลย แล้วกว่าจะกลับมาปกติก็ใช้เวลาหลายวัน พอน้องลงรูปก็เป็นอีกวนลูปอยู่แบบนี้ ลองไปไล่เทียบดูก็ได้ ยอดฟอร์วันไหนที่น้องลงรูป ยอดฟอร์จะน้อยลงกว่าวันก่อนหน้าที่ไม่ลงรูปอย่างชัดเจน ปัญหาน่าจะเกิดตลอดช่วงครึ่งปีหลังของปีที่แล้วเลย ซึ่งจะเป็นอยู่2คนคือลิซ่ากับเจนนี่ แต่ของเจนนี่กลับมาปกติก่อนลิซ่ายอดฟอร์ที่หายไป IG น่าจะเอามานับคืนให้ ไปต่อกันอีกความเห็นต่อไปนะครับผม นั่นสิ ตอนช่วงหลังคอนเสิร์ตออนไลน์จริงๆ ยอดน่าจะไหล แต่เอาเข้าจริงยอดขึ้นช้ามาก วันละ 3-4 หมื่นเองมั้ง พอช่วงนี้มีแค่รายการ You with UT ยอดดันพุ่งวันละแสน แปลกใจมากว่าทำไมคนมาฟอน้องหนักๆในช่วงนี้ หรือเพราะอิทธิพลปกนิตยสารของ ELLE Korea กับ Vogue Japan เป็นไวรัล เพราะ 2 ปกนี้ลิซ่าสวยจัดมากๆ อีกความคิดเห็นต่อไปนะครับผม คำเดียวเลยคือ mass แต่จริงๆ การขึ้นปก Vogue ก็นำพาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ยิ่งขึ้นปกในประเทศที่ทำสถิติด้วยอีก จริงๆ You with You ปีนี้กระแสแบบไวรัลไม่เท่าปีก่อนด้วยซ้ำ แต่น้องไป mass สายแฟชั่นและ dance ในช่องตัวเอง มีหน้าใหม่ react น้องเพิ่มใน week ที่ผ่านมา โดยบางช่องมีผู้ติดตามระดับแสน up อาจจะนำพาด้วยส่วนหนึ่ง เดี๋ยวรอ MV ที่ถ่ายกับทางรายการ You with You คิดว่ายอดน่าจะทะลุ 100,000 แน่วันพฤหัสบดีนี้ อีกความคิดเห็นต่อไปนะครับผม หลักๆคิดว่าน่าจะมาจาก Vogue Japan ลองลงมาก็น่าจะเป็นกลุ่มสินค้าที่ลิซ่าเป็น Global Brand Ambassador อยู่ ตามด้วยรายการ You with You ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม เราอาจจะคิดว่าลิซ่าไม่มีกิจกรรมอะไร แต่ถ้าใครตาม fanbase บ้านต่างประเทศ จะเห็นว่าคนดังฝั่งบราซิล มาฟอน้องเยอะมาก เม็กซิโกทำข่าวปก Vogue น้อง วันก่อนๆ Tomboy น้องก็ mass อีกรอบ ล่าสุดเหมือนจะอินเดีย เพราะงั้นไม่ตกใจทำไมขึ้นวันละแสน ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ